เราสามารถเอาคอลลาเจนใส่อาหารได้แต่มันไม่ใช่ส้มตำไง
อืมแมน
อืม
อย่าเฮ็ดยักเชื่อสูนะบอกบอกเขาแล้วแม่ ใจเย็นๆบอกเขาแล้ว นี่มันย่านอ่ะนี่ซุ่มนี่มันฟังมันย่านอ่ะนี่ มันก็เลยส่ง ส่งส้นตีนมาให้กูแล้วเนี่ย ไอ้ก้อง เมียเจ้าคนอยู่อุดรเอาเอาคนนี้เด้คนอยู่อุดร อยู่ใส่ซะ
อีกคนหนึ่งเดี๋ยว
คนเดียว นะมีคนเดียว
เออ นอกนั้นเป็นไผ
เจ็บเจ็บ โอ้เจ็บ เร็วเปล่า เจ็บเจ็บเปล่าเปล่า เข้าตา
อืมก็อยู่แซ่บอืม
เจ็บเจ็บ เบลเจ็บเปล่าเปล่า
อันที่ตะจานแรกมันแซ่บนะป้า มันเป็นเส้นสด
อืม
อืมหนูสั่งเส้นสดมาอันเดียว
เอ้ย
เอาเส้นสดใส่คอลลาเจนซ้ำ
เอามันเบิดแล้วมันกินจนเบิดแล้วน่ะ
โอเค
โอ้ยที่เป็นอย่างหนุ่มจะเป็นว่าดูหลายมันก็เขาเขาก็หูว่ากูย่านเมียน่ะนะโอ้ยจะเป็นอย่างเวย อืมเอา หน้าเมียกูบ่รับแขกแล้วเอามาหน้านี่กูผู้เดียวแล้วอ่ะ เดี๋ยวเมียอารมณ์ดีตอนไหนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนที่ไล่ เวียกไล่งานนะครับ สวัสดีครับไอ้แซคกิมแพ้ก้องห้วยไร่ครับผมครับผมเนาะจำพลาดนิดหน่อยว่าเป็นอย่างเป็นอย่างครับพี่ก้องเมายังครับยังมันเมาครับยังหากันสี่โมงแรกนะครับเดี๋ยวคำจังหน่อยน่ะจะเมากันอีกอยู่ครับ
เหมือนกับเราสามารถเขียนอะไรข้างหน้านี้ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะเขียนได้อยู่มั้งบอกเอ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  ตามตาสวดนะครับ เต้นให้ดูหน่อยโอนห้าสตางค์ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับมันผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดติดตามกันเนาะคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนาะครับเนาะเอาคุยกับเมียผมเด้อเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำจังหน่อยก่อน พี่น้องเนาะอ่านี่ตำบักหุ่ง นี่เมียผมอยู่นี่อ่ะนี่อีหละ อืมอ่ะกินกินกิน
ไข่เจียวล่ะ
ไข่เจียวเข้าไปทางในแล้ว อ่ะแม่ขายคอลลาเจนเลย เบลขายคอลลาเจนเลยเสื้อพ่อ
เคยเขียนให้ผัวบ่ บ่มีอารมณ์ขายบ่อยากขายหรอก
มึงจำไว้ เนี่ยเป็นตัวอย่างว่าเวลาเขาให้กับเขาอ่ะ
ขอโทษตำบักหุ่งเลย
ขอโทษครับตำบักหุ่งนี่มึงจำมาโลดระดับศิลปินระดับระดับนี่ต้องไหวตำบักหุ่งมึงลองคืนมึงเอาว่า มันพูดอยากอยากได้เมียน่ะซุ่มโง่อืม
เขารู้อยู่แล้วว่าคอลลาเจนน่ะสั่งที่ไหน
อืม เขาหู้อยู่แล้ว
ไม่ต้องส่งของขวัญมานะคะ
เอา
เก็บตังค์ไว้ซื้อคอลลาเจนดีกว่า
ให้เขาส่งมาโลด กูได้จากหมื่นแล้วเนี่ยนี่ สุดยอด เอาขอบคุณหลายๆครับหักแพงแบ่งปันครับนี่คำอะไรกิริยาใดบทสุภาพขอโทษพ่อแม่พี่น้องครับผมเริ่มครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์ครั้งต่อไปครับฝากคอลลาเจนเอลินด้วยนะครับผม